สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่โนสีชาแนลนะครับผม วันนี้ก็มาต้อนนกกับทีมงานครับวันนี้มาหลายคนครับผม วันนี้ พี่สมรักครับผม มาต่อน้ำกันครับ น้ำกันนกหลวงครับผม ของผมเอาไอ้แก่นเพชรมาครับมื้อนี้ เรียบร้อยไปแล้วครับผม ติดแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าเสียงไหนครับผมแก่นเพชร ใส่ขางบ้านมันครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ เดี๋ยวเอาลงไว้เบื้องโต๊ะนะครับผม ไม้แรกครับผม แก่นเพชรจัดให้ครับผม ไม้แรกแก่นเพชรจัดให้แล้วแต้มแรกครับผม แต่ไม่รู้ว่าเสียงใดนะครับเพราะว่านั่งอยู่ไกลครับผมอยู่กับทีมงาน นี่มาหาคนครับ พี่ตานุนตาเขียก ตาสามารถ แล้วก็ตาสมรักครับผม นี่รวมทีมงานนกเขาชวาครับ ติดตามกันเรื่อยๆครับผมเพิ่งจะได้มาใหม่แรกครับ แก่นเพชรจัดให้แล้ว ครับวันนี้มากับทีมงานครับผม เสือแดงตาสามารถครับเสือเขียวนี่ตาสมรักครับผม ทีมงานสายตอนเขาชวาโดยเฉพาะนะครับผม นั่งอยู่ฝากรอรถนี่ ผู้แขกครับ นี่ตานุน นี่ครับพากันใหม่ใหม่ที่สอง ใหม่ที่สามนะครับผมที่มาพากันมาเนี่ย สามใหม่แล้วครับ ลุ้นๆกันครับผมไว้เป็นไดบ้าง เลี้ยงกันเลี้ยงกันน้ำเสาไฟนะครับ เห็นนกป่าครับเลี้ยงกันเลยครับผมนกป่ามากันละนกต่อของเพิ่นสองตอนมีแต่เสียงกลางๆพัดหาใหญ่นะครับ หมูของผมกับผู้แขกกับพี่โน้นนี่มีแต่เสียงหน่อยครับ ครับผมติดตามกันต่อไปครับผม บินกายมาหลังคาแล้วครับนี่ครับหมองกอประจำขันหลังคาครับผม ติดตามครับผม ครับผมเรียบร้อยของตะนุนไปแล้วบัดนี้
มีแต่โกกว่านกไว้
ตะนุนได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้สวยเติบแล้วหัวตะได้สองตัวหนึ่ง หัวตะได้เก็บแต้มสะสมหัวตะได้สองแต้มหนึ่งครับ บินมานี่เหรอ
จะว่า
มันดุนกันนี่ครับไว้เป็นได้ตะนุนก็ได้ตัวหนึ่งละ
ไป
แต้มสะสมหาคนได้สองตัวอยู่ครับ ดุนกันเรื่อยๆครับผม